ไม่ย่อท้อต่อการ ไปคนเดียว
สู้ๆครับ ขอให้ตายเร็วๆ
เอ้ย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 โอ้เกือบแล้ว
ในเกมอะ
ไอ้เฮียนี่อีกแล้ว
ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านเติมเกม Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยระบบ Official นะครับ มีแอดมินบริการดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และตอนนี้เกมที่รักหรือเกมที่เรารักนั้นก็ได้พร้อมให้บริการแล้ว ใครอยากจะเติมเป็นล้านเลยเหรอพี่ก็จัดไปเลยเลยครับพี่ชาย เราจะเติมกันเป็นล้านไปด้วยกัน โปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับ ไปลองเติมกันเลยสำหรับผู้ที่สนใจเพียงแอดไลน์ at richmanshop นะฮะ มีแอดข้างหน้านะครับ และตอนนี้เขามีบริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ richmanshop dot com ด้วยนะครับ จะเติมเกมก็ได้หรือซื้อบัตรเติมเกมก็ดีนะครับ สามารถซื้อบัตรในเว็บบัตรเลเซอร์โกเพื่อไปเติมเองได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆกิจกรรมดีๆได้ที่ Facebook ของ Richmanshop เลยนะครับ
อยากจะเดินให้มันเอาหัวมาหม่ง Sheriff โชว์ อุ้ยอุ้ยกระตุก เป็นไงล่ะหม่งไหมล่ะ เราจะไม่ย่อท้อต่อ Sheriff นะครับ เพราะว่า Sheriff เรามันจะสามารถหม่งโลกได้ Let's go
Let's go
อุ้ยแม่ง แม่งมีปืน โลโลโล โลก็แย่แล้ว เมาส์ติดขอบเหรอ <laughs> เอาจริงแล้ว นี่มามา
หลังไมค์นี่พูดเอาจริงมากี่รอบแล้วครับ
เฮ้ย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  มันไม่ถนัดปืนพกหรอก
แต่เราถนัดโกส
ทิ้งเลยนะปืนหน้าใช้โกดเลย โอ้ยเฮียนี่ก็สโมกเก่งเหลือเกิน
ฮะ ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ บี สวยครับ
อุ้ยสัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮีย
ไหนไหนเอาจริงไงไหน
คนเรามันพลาดกันได้ นึกว่าเหลือสามตัวเมื่อกี้ นี่เดี๋ยวเล่นแฟนทอมให้ดู หัวแตก โคตรเท่ เฮ้ย เอาสไปซ์มาวางเลย ตึงวะตึงวะเดี๋ยวเปิดให้ เดี๋ยวเปิดให้สวยๆ อุ้ยเฮียสวยเลย
Joke's over! You're dead! Bring them down. Found one. Last player standing.
ยับทำไมยับวะ
พ่อง เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งเราต้องคิดอย่างนั้นบ้างแหละ
ขอไม่ขอไม่
Is everyone's tech still working? Double check it, please.
ไม่เล่น Vandal ตลอดชีวิต Vandal killjoy อ่ะไม่เล่นตลอดชีวิต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมันนำความโชคร้ายมาให้ทีม
อย่าแรงได้เปล่า
ไม่ได้ครับ
เรายังจะดื้อเข้าทางเดิมอีกเหรอ
Their fears betrayed them.
นี่ เดี๋ยวไปตุ๋ยให้
ได้แล้ว
เล่นช้าเล่นช้า อุ้ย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 กูโดนอีกแล้ว อุ้ย
ว้าย
ไม่ย่อท้อต่อการไปคนเดียว
สู้ๆครับขอให้ตายเร็วๆ
เฮ้ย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 โอ้เกือบแล้ว
ในเกมอ่ะ
ไอ้เฮียนี่อีกแล้ว เป็นไรชักกระตุกเหรอ
ใช่
ไม่ไปคนเดียวแล้ว
Reloading. Reloading. Placing sentry. Where are you?
ผมเก็บ
สวย
โอ้โอ้ยร้อยสามห้าเฟสร้อยสามห้า
One enemy remaining.
เล็งคนด้วยเล็งคนด้วยอย่าเล็งแต่กำแพง <laughs> ว้าวว่ะคมกิบโกดคมกิบแน่นอน อุ๊ยตาบอดหมด
เฮ้ย
ขอให้ตายไวๆในเกม
อ๋ออืมอ๋ออ๋อ
เออ
ครับครับครับตายครับตายว่าตายแล้วแอะ
เออเออมันยืดเลยมันยืดเลย
Match point. About their life.
เมื่อกี้เมื่อกี้แบบชูหน้าเลยชูหน้าขึ้นหน้าโต๊ะเลยแบบโอ้
สู้ไหม
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ไม่เอาอะไรเลย เดี๋ยวมันจบไวไงอยากเล่นนานๆ
โอเคจะไวอยู่ประมาณสามตาฝั่งนู้น
เกาะเกาะไม่ต้อง เพราะว่ามันจะโดนนี่เก็บคนละเม็ด
เกาะไม่ต้องเพราะไม่มีครับไม่มีตังค์
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะโดนแซงแล้วว่ะ
คิวจอยตูดใหญ่
Don't overthink it.
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยบูลลี่เหรอบูลลี่เหรอ
That's my job.
ชอบตูด
อุ้ยอุ้ยโอดินไอสัตว์
อุ้ยหัวเม็ดเดียวเต็มหัว
พี่พี่สู้ไหม
ขึ้นไป
ว้าว
ไวเปอร์ทำอะไรอ่ะเอ้ยหยอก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 แล้วเล่นแล้วเล่น อุ้ยอุ้ยมันหยาม
อันนี้เรียกหยาบได้ใช่ไหม
<laughs> ชักกระตุกใส่ระเบิดไม่ยอม
โอ้ โยโย ดึงโยโยดึงดึง
โยโยนี่นี่คือเสียงจากเด็กวัด เอ๊ะ
ลอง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 ไงต่อนะ
เอ๊ะ แข็งแรงกว่าพี่เอาเหล็กงัดเฮ้ย เอา อุ้ยคมจัด โอดินเหรอไหนลองสิ
เอาเลย
อุ้ย
Enemy remaining.
จบแล้ว ไม่ได้เล่นต่อแล้ว คมเกิน
เกือบได้อีก สวยครับสวยครับจีจีฮะ
คุบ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 